สวัสดีครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็มีเลขปักหลักหน่วยบนครับ งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ลงคลิปให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชม ที่กำลังหาข้อมูลแนวทางเลขเด่นหลักหน่วยบนครับ จะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวย หาเลขตัวเด่น ปักหลักหน่วยบนสรุปเลข 7 สูตรชนกันเพื่อหาเลขตัวเด่น ปักหลักหน่วยบน เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลข ปักหลักหน่วยบนนะครับ ทั้งหมดมีอยู่ด้วยกัน 8 7 สูตรนะครับ ทั้งหมด 7 สูตร ในแต่ละสูตรนั้นก็จะนำเลขรางวัลที่ 1 งวดล่าสุดนะครับ คืองวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 มาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณในแต่ละสูตรนะครับ มาดูสูตรที่ 1 ครับ ในสูตรที่ 1 นะครับ สูตรที่ 1 ให้นำหลักแสนบวกหลักหน่วยบวกเลขที่คือ 3 ครับ หลักแสนรางวัลที่ 1 ในงวดล่าสุดครับคือ 9 ครับ บวกหลักหน่วยคือ 1 ครับ บวกเลขที่คือ 3 เท่ากับ 9 บวก 1 บวก 3 ครับ แสนบวกหน่วยบวก 3 เท่ากับ 9 บวก 1 บวก 3 ครับ 9 บวก 1 เท่ากับ 10 ครับ 10 บวก 3 เท่ากับ 13 ครับ ได้ 13 เอา 3 ตัวหลังเป็นเลขทำสูตรนะครับ ได้เลข 3 ก่อนนับลดจาก 3 มา 1 แต้มคือ 2 ครับ บวกจากเลข 2 เพิ่มขึ้นไปให้ได้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ครับ นี่คือสูตรที่ 1 ครับ ต่อไปสูตรที่ 2 ครับ ให้นำหลักหมื่นบวกหลักหน่วยบวกเลขคงที่คือ 3 ครับ หลักหมื่นรางวัลที่ 1 คือ 7 ครับ บวกหลักหน่วยคือ 1 ครับ บวกเลขคงที่คือ 3 ครับ เท่ากับ 7 บวก 1 บวก 3 นะครับ หลักหมื่นบวกหน่วยบวก 3 เท่ากับ 7 บวก 1 บวก 3 7บวก1เท่ากับ8ครับ8บวก3เท่ากับ 11 ครับ ได้ 11 เอา 1 ตัวหลังเป็นเลขทำสูตรนะครับ ได้ 1 ก็นับลด 1 มา 1 แต้มคือ 0 ครับ บวกจากเลข 0 เพิ่มขึ้นไปให้ได้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 ครับ นี่คือสูตรที่ 2 ครับ ต่อไปสูตรที่ 3 ครับ สูตรที่ 3 ให้นำหลักพันบวกหลักหน่วย บวกเลขคงที่คือ 3 ครับ หลักพันรางวัลที่ 1 ก็คือ 2 ครับ บวกหลักหน่วยคือ 1 ครับ บวกเลขที่คือ 3 ครับ เท่ากับ 2 บวก 1 บวก 3 ครับ ในสูตรที่ 3 ครับพันบวกหน่วยบวก 3 เท่ากับ 2 บวก 1 บวก 3 ครับ2บวก 1 เท่ากับ 3 ครับ 3 บวกเท่ากับ 3 เลข 3 เลขทำสูตรครับ ได้เลข 3 เป็นเลขตา บวก3นะครับเท่ากับบวก3 2 2บวก1นะครับเท่ากับ3 3บวก3เท่ากับ6ครับเป็นตัวบวกนะครับ เป็นตัวบวกนะครับบวก3อีกที่1ครับ2บวก1เท่ากับ3แล้วก็มาบวกกับ3อีกครับเลขคงที่ตัวสุดท้ายคือ3ครับ บวก3เท่ากับ6ครับเท่ากับ6ได้เลข6เลขทำสูตรครับได้6ก็นับลด1แต้มคือ5ครับบวกจากเลข5เพิ่มขึ้นไปอันนี้เลข9ตัว9หลังครับ5 6 7 8 9 0 1 2 3ครับนี่คือสูตรที่3ครับต่อไปสูตรที่4ครับสูตรที่4ให้นำหลักร้อยรางวัลที่1บวกหลักหน่วยบนบวกเลขที่คือ3ครับหลักร้อยรางวัลที่1ก็คือ6ครับบวกหลักหน่วยบนคือ1ครับบวกเลขที่คือ3เท่ากับ6บวก1บวก3ครับ ร้อยบวกหน่วยบวก3เท่ากับ6บวก1บวก3 6บวก1เท่ากับ7 7บวก3เท่ากับ10ครับเอา0ตัวหลังเลขทำสูตรเลยครับได้0นับลด1แต้มคือ9ครับบวกจากเลข9เพิ่มขึ้นไปให้ได้เลข9ตัว9หลักครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7ครับนี่คือสูตรที่4ครับ ต่อไปสูตรที่5ครับสูตรที่5ให้นำหลัก10บวกหลักหน่วยบวกเลขที่คือ3ครับหลัก10รางวัลที่1คือ6ครับบวกหลักหน่วยคือ1ครับบวกเลขที่คือ3เท่ากับ6บวก1บวก3ครับ สูตรที่5ครับ10บวกหน่วยบวก3เท่ากับ6บวก1บวก3 6บวก1ครับ7 7บวก3เท่ากับ10เอา0ตัวหลังเลขทำสูตรนะครับได้ครับ4ครับ ได้เลข0ก็นับลด1แต้มคือ9ครับบวกจากเลข9เพิ่มขึ้นไปให้ได้เลข9ตัว9หลักครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7ครับนี่คือสูตรที่5ครับต่อไปสูตรที่6นะครับสูตรที่6ให้นำหลัก10ล่างครับบวกหลักหน่วยบนบวกเลขที่คือ3ครับหลัก10 2ตัวล่างคือ4ครับบวกหลักหน่วยบนคือ1ครับบวกเลขที่คือ3เท่ากับ4บวก1บวก3ครับในสูตรที่6ครับ10ล่างบวกหน่วยบวก3เท่ากับ4บวก1บวก3ครับ4บวก1เท่ากับ5 5บวก3เท่ากับ8ครับได้เลข8เป็นเลขทำสูตรครับนับลด1แต้มคือ7ครับบวกจากเลข7เพิ่มขึ้นไปให้ได้เลข9ตัว9หลักครับ7 8 9 0 1 2 3 4 5ครับนี่คือสูตรที่6ครับ ต่อไปสูตรที่7ครับเป็นสูตรสุดท้ายครับสูตรที่7ให้นำหลักหน่วยล่างบวกหลักหน่วยบนบวกเลขคงที่คือ3ครับหลักหน่วยล่างงวดล่าสุดคือออก4 6ครับหลักหน่วยคือ6ครับบวกหน่วยบนคือ1ครับบวกเลขที่คือ3เท่ากับ6บวก1บวก3ครับในสูตรที่7ครับหน่วยล่างบวกหน่วยบนบวก3เท่ากับ6บวก1บวก3ครับ6บวก1เท่ากับ7ครับ7บวก3เท่ากับ10ครับเอา0ตัวหลังเป็นเลขทำสูตรครับได้0นับลด1แต้มคือ9ครับบวกจากเลข9เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9หลักครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7ครับนี่คือสูตรที่7ซึ่งเป็นสูตรสุดท้ายนะครับเมื่อได้ตัวเลขทั้ง7สูตรนะครับได้ตัวเลขเด่นทั้ง7สูตรผมจะนับแต้มชนกันนะครับเพื่อหาเลข เด่น สรุปเลขเด่น7สูตรชนกันครับหาแต้มเด่นนะครับมานับตั้งแต่เลข1กันเลยครับเลข1จะชนกี่สูตรครับเลข1ครับในสูตรที่1เลข1ไม่มีครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0เลข1ไม่มีข้ามไปนะครับ ต่อไปเลข2ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตรครับเลข 2 เป็นตัวที่ 1 ครับชน 7 สูตรครับ เลข 2 ครับชน 7 สูตรนะครับ ต่อไปเลข 3 ครับ เลข 3 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตรครับเลข 3 ชน 7 สูตรนะครับเป็นตัวที่ 2 ครับ เลข 3 ครับต่อไปเลข 4 ครับ นับแต้มเลข 4 ครับ 1 สูตร 2 สูตร สูตรที่ 3 ไม่มีเลข 4 ครับ 5 6 7 8 9 0 1 2 3 ไม่มีเลข 4 ก็ข้ามไปครับต่อไปเลข 5 ครับ เลข 5 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตรครับเลข 5 ชน 7 สูตรครับเลข 5 ครับ ชน 7 สูตรครับเลข 5 ตัวนะครับต่อไปเลข 6 ครับ เลข 6 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตรที่ 6 ไม่มีครับสูตรที่ 6 เลข 6 ไม่มีครับ7 8 9 0 1 2 3 4 5 ไม่มีเลข 6 ครับต่อไปเลข 7 ครับ เลข 7 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตรครับเลข 7 ชน 7 สูตรนะครับเป็นตัวที่ 4 ครับเลข 7 ครับชน 7 สูตรครับต่อไปเลข 8 ครับ นับแต้มเลข 8 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร สูตรที่ 4 เลข 8 ไม่มีครับ 9 0 1 2 3 4 5 6 7 ไม่มีเลข 8 ครับต่อไปเลข 9 ครับ เลข 9 1 สูตร สูตรที่ 2 เลข 9 ไม่มีนะครับ เลข 9 สูตรที่ 2 ไม่มี 0 1 2 3 4 5 6 7 8 ไม่มีเลข 9 ครับต่อไปเลข 0 ครับ เลข 0 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตรครับเลข 0 เป็นตัวที่ 5 ครับ 7 สูตรครับ 7 สูตรนะครับเลข 0 ครับสรุปเลขเด่นนะครับสรุปเลขเด่น ปักหลักหน่วยบนนะครับปักหลักหน่วยบนจากการสรุปเลขทั้งหมด 7 สูตรครับ ได้เลขเด่นนะครับได้เลขเด่นที่ชนทั้ง 7 สูตรอยู่ที่ 5 ตัวครับเลขเด่นครับ 5 ตัวมี 2 มี 3 มี 5 มี 7 มี 0 ครับ 2 3 5 7 0 ตัวไหนจะเด่นที่สุดนะครับตัวไหนจะมาตามสูตรคำนวณก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับในงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2563 สมาชิกทุกท่านทุกคนก็โปรดใช้ การพิจารณาในการรับชมก่อนการตัดสินใจนะครับมีเป็นสูตรแนวทางคำนวณหาเลขเด่นปักหลักหน่วยบนครับทั้งหมดมี 7 สูตรในแต่ละสูตรก็หลักการคิดการคำนวณก็บอกแก่ท่านสมาชิกท่านผู้ชมรู้นะครับว่าวิธีการคิดการคำนวณนะครับแล้วก็เลขที่สรุปทั้ง 7 สูตรได้เลขเด่น เลขเด่นทั้ง 7 สูตรก็จะมีอยู่ด้วยกันนะครับมี 5 ตัวครับมี 2 มี 3 มี 5 มี 7 มี 0 ครับ2 3 5 7 0 ตัวไหนจะเด่นที่สุดนะครับตัวไหนจะมาตามสูตรตามคำนวณที่ผมได้สรุปตัวเลขให้แล้วครับท่านสมาชิกได้ดูนะครับ ขอบคุณสมาชิก สูตรหวยบนดินทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูล การคำนวณสูตรเลขปักหลักหน่วยบนลงคลิปให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆ เลขเด่นๆ ลงคลิปให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปเลยครับขอให้สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับ ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2563 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ